สบายดี สบายดีเด้อทุกคน วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้ว วันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนจะพาเข้าไปไส สิพาไปเบิ่งแปลงมังคุดเนาะ ไปเลาะเบิ่งแปลงมังคุด ผลผลิตเก็บแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิเข้าไปเบิ่งว่าเขากำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ ในระหว่างที่เก็บผลผลิตแล้ว เขาตกแต่งอีหยังบ่ ไปเบิ่งนำกันเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆ เขาตกแต่ง เขาแต่งต้นมังคุดนี่ ที่เมื่อหลังจากที่เขามาเก็บผลผลิตแล้วนะ โล่งกว่าปีก่อนๆ อีกเลยนี่ โล่งแฮง เพิ่นแต่ง นี่ เพิ่นเอาเด็บออกแล้วเพิ่นก็แต่งง่ามันให้มันบางนะพี่น้อง เพราะว่ามันหนาแล้วผลผลิตออกมามันก็ลูกน้อยนะ พอบ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วนะ ปีนี้เพิ่นก็เลยปฏิวัติสวนมังคุดใหม่เลยนี่ แต่ละสวนแต่ละต้นนี่โล่งแฮง เด้อพี่น้องเอ้ย เอาเพื่อนๆ เข้ามาเบิ่ง ตอนนี้ก็มืดฝนมา ฝนกำลังสิตก แต่มันเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ มันก็สิตกกันทั่วเบิดนั่นแหละ ตกทั่วประเทศ หกปันยัง อันนี้เพิ่นเอาลงมาแล้วเพิ่นก็รอให้มันแห้งได้เพื่อนๆ เลย รอให้ใบมันแห้งแล้วใบมันก็สิลงมาข้างล่างนี่สิ แล้วก็เอาอันนี้มันไปทิ่มกลางมัน ใบมันก็เป็นปุ๋ยไปได้บัดนี้ มันก็สิเปื่อยไปตามกาลเวลามันนะ นี่ต้นนี่แห้งโล่งเลยแหละ หลังจากแต่ละปีนี่หนาแบบมองบ่เห็นอีหยังเลยแหละเพื่อนๆ เอ้ย บัดนี้เพิ่นแต่งใหม่ เพิ่นปฏิวัติต้นมังคุดนี่ เอ้ย บางแฮง ถ้าผู้คนที่ว่ามาเห็น อู้ คือโล่งคักแท้ อันว่าปีต่อไปค่ะมังคุดออกมานี่ก็สิมองเห็นเลยแหละนี่ บ่มีอีหยังมาบัง เบิ่ง เบิ่ง ไปถามเบิ่งพ่อใหญ่หนวดก่อนนะ เราเฮ็ดอีหยังกับต้นมังคุดแล้วนี่ พ่อใหญ่หนวด อันนี้พ่อใหญ่ อันนี้พ่อใหญ่เที่ยง อันกำลังเอานี่ออกจากต้น บางคักเลย ปีหน้าเนี่ยบ่ต้องห่วงว่าลูกมันสิบ่ใหญ่นี่ค่ะ มันออกมา บางขนาดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้บักสีล้าน อันนี้ค่ะ เป็นหมาที่ลงมานี่ ก็ลงมาอยู่นำ เพิ่นก็เป็นพระเอกนี่แหละ เป็นพระเอกในสวนนี่แหละ พอได้มาเพิ่นก็รายงานเบิดได้ เพิ่นรายงานให้ว่ามีคนเข้าสวน พ่อใหญ่นวด เฮ็ดอีหยังอันนี้ค่ะ
ฮะ
เฮ็ดอีหยัง
ตัดงามังคุดตีบ่เห็นบ่
เห็นอยู่ จังได้ถามไงว่าเฮ็ดแบบใดคือมาโล่งคักแท้
เอาก็เอาเลื่อยตัดเอาดินยังโล่ง
<laughs> เพิ่นแต่งมังคุดเป็นใจสิอะไรแท้
เนี่ย ใส่เลื่อยตัวนี้ที่ตัดเอานี่
บ่ อ๋อให้มันโลกแล้วมันสิเป็นไปได้นี่
เอา ลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมันที่บัดนี้โตไว้
ไว้ให้ลูกมันใหญ่บ่ เพิ่นยังนวดแล้วว่าคือว่าลูกได้บ่เห็นหน้าเห็นตาแล้วหรอก เอาสิดู เดี๋ยวจะตัดแบบนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมีเลื่อยอัน เลื่อยไฟฟ้า เลื่อยไปสาดแบตแล้วก็มาตัดถ้าเป็นตัดมือนี่ก็โอ้ยเมื่อยคือกันนั่นแหละมันใส่แหง เครือทวันก็หลายหลายพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดมาตั้งหลายปี อุ้ย โอ้ยผู้ใหญ่อันนี้บ่บอกเลยแม่
เอาคนเห็นงานเว้ย
เดี๋ยวไอ้คนถ่าย YouTube งามมังคุดตกใส่ตายเฮ็ดจังใดบาด
เอาเผาที
มาสัมภาษณ์เรามาถามมึงเรานะเราบ่มีเวลาดอกเราเฮ็ดงานนะ
เออจังหน่อยจังหน่อยเดี๋ยวฉันลงจากต้นนี้ก่อน ถ้าอยากถามหยังก็บอกที่ตอบ เดี๋ยวจังหน่อย
เราให้เพิ่นตกลงจากต้นหมากมังคุดก็ได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิถามมึงเราว่าเราเฮ็ดมังคุดแล้วสิเฮ็ดแบบใดเลยแล้วสิเอาผลผลิตออกก่อนหรือออกหลังเดี๋ยวสิถามให้เราเบิ่ง
เอาลงแล้ว
เราสิได้บอก
ถามยังก็ถามเด้อ เอาไป
เบิ่งอันทางที่บ่ทันได้แต่งพี่น้อง มันก็สิแปลนได้เตยไปสีข้างล่างแล้วหลังจากตัดกิ่งงามังคุดลงมาแล้วมันสิเป็นแบบนี้ นี่มันสิเป็นแบบนี้ อ้าว ขอถามแน่พ่อใหญ่เอ้ย
นี่หยัง
อยากถามเจ้าว่าอันเจ้าแต่งออกมาในปีหน้ามันสิเป็นลูกป่ะนี่
ไอ้ที่แต่งยังสี่เด้อ เฮ็ดว่ามังคุดนี่ปีนี้กะว่าจะเอาหน่วยเร็วแน่ได้ถึงเผาเฮ็ด
บ่
แต่งงานมันแล้ว สิ้นเดือนนี่ก็สิใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยอีหยังแล้วมัน
ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วบวกกับยูเรียใส่ทั้งดินนี่ได้
ใส่เอาใบหรือเอาอย่าง
เอาก็ใส่ดินมันดีให้มันเปิดใบมันดี
เดี๋ยวนี้เจ้าสิ ฉีดยายังบ่นี่ฆ่าแมลงหรือฉีดยายังมันจากใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วก็สิฉีดยาทางใบมัน ให้มันออกใบมานี่ให้มันออกใบอ่อนมาเลย ใบอ่อนมันออก ให้ใบอ่อนมันออกเดือนสิงหาให้ได้ นับอุ้ยว่างไปใส่ดีวะสิว่างไปใส่ว่างนี่วะเด้อ ให้ใบอ่อนมันออกเดือนสิงหา สิงหาเด้อกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาหอดเดือนธันวาสิเอาดอก นับไปเดี๋ยวธันวามกรากุมภาเมนาเดือนเมษา ให้มันเป็นหน่วยเก็บ ก่อนเขาเด้
เก็บก่อนเขา
ถ้าเก็บก่อนเขาได้ราคาเด้ แต่ถ้าผู้ใดไปออกเดือนหลังปีใหม่เด้อเดือนมกรา กิโล20ไปเก็บเดือนมิถุนาซนกับทางปากใต้เขา ตอนนี้พ่อใหญ่หนวดเนี่ยไอ้สิเล็งเอาใบก่อนให้มันออกเดือนสิงหาให้ได้
อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นวิธีของพ่อใหญ่หนวด
วิธีของพ่อใหญ่หนวดแล้ว วิธีไผวิธีมันเด้เฮ็ดบักมังคุดบ่แม่นว่าสิเก่งอย่างเดียวนะครับ ต้องเฮงด้วย บ่แม่นเก่งอย่างเดียวบ่ออกดอกนะครับ ถ้าบรรยากาศบ่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกบ่พร้อม เจ๊งกับเจ๊ง
บรรยากาศเนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ยเป็นระดับขั้นตอนไป
เดือนสิงหาเถอะเบิ่งเด้อ ว่ามันสิออกใบบ่ บักมังคุดเฮ็ดยากที่สุด ในบรรดาผลไม้บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บางปีก็เจ๊ง <laughs> บอกไว้ก่อนว่า บางปีก็เจ๊ง
บางปีก็ได้
บางปี
เอา
มันขึ้นอยู่กับประเทศจีนนะครับ เด้อเขาสิซื้อของหมุนเฮาบ่ พึ่งผ้าในประเทศไทยนี่บ่ใครใดปานใดเด้เขาซื้อได้กิโล20 บาท ประเทศจีนเขาซื้อของเฮาแพงเด้อครับ เด้อถ้าประเทศจีนเขาบ่ซื้อของเฮาก็ เจ๊งเจ๊งครับเจ๊ง
เอาวันนี้เดี๋ยวต่อไปพ่อใหญ่หนวดอาทิตย์ยังต่อเนาะเดี๋ยว
ล่อเบิ่งเด้อ
สิมาติดตามให้เบิ่งว่าเพิ่นสิใส่ปุ๋ยฉีดยาจังใดอันนี้ก็สิถามเพิ่นแค่นี้ก่อน
ไหวกะเพราไปเฮ็ดงานนะเว้ย
เป็นลำดับอันนี้เพิ่นฟ้าวนะเดี๋ยวคนจ้างเพิ่นสิว่านะเพราะว่ามาแต่มาสัมภาษณ์ YouTube เดี๋ยวบ่ได้เงินค่าแรงพี่น้อง อันนี้ก่อนเด้อขอสัมภาษณ์ทีนี้ขอบคุณเด้อพ่อใหญ่หนวดเด้อ เดี๋ยว เอาหลังจากไอ้ เพื่อนๆหลังจากไปถามพ่อใหญ่หนวดเพิ่นแล้วเนาะ แม่น้องไอติมก็ย่างมานี่แหละ ที่ย่างกลับบ้านแล้วแหละมาเลาะเบิ่งสวนมังคุดว่าเขาแต่งจังใด แล้วบัดนี้คอยติดตามต่อไปว่าพ่อใหญ่หนวดเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาใบ เดือนใดนะแล้วเพิ่นสิฉีดยาแบบใด แล้วบัดนี้ก็มังคุดนี่เพิ่นแต่งเนี่ยประมาณ700กว่าต้น จักเดือนเพิ่นสิแล้วเพิ่นแต่งเดี๋ยวแม่ไอติมจะมา บอกให้เพื่อนๆอีกเทื่อหนึ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้ แม่น้องไอติมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อสำหรับที่ ไปย่างไปเข้าสวนมังคุดเด้อพี่น้อง เทื่อหน้าสิมีหยังให้เบิ่งพี่เพื่อนๆโปรดติดตามอีกเทื่อหนึ่ง ค่ะผู้ใดมักและติด มักแม่น้องไอติม อย่าลืมกด ติดตามให้นำในเด้อใจเด้อ เพราะให้แม่น้องไอติมมีกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆดูอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า